อ่านใหม่เลยแล้วกันเมื่อกี้เกมบั๊ก เมื่อกี้เกมบั๊กนะครับ โอเคครับ อันนี้คือเป็นเกมที่ชื่อว่าอะไรสักอย่าง เราเนี่ย move มาที่อพาร์ตเมนต์ใหม่อพาร์ตเมนต์ใหม่นะครับ แล้วก็แบบว่า unpack ของนะครับ เราต้อง unpack ของให้ที่เนี่ยเป็นหน้าที่น่าอยู่นะครับ ซึ่งอย่างแรกเนี่ย เราต้อง เก็บของนะครับ อ๋อเนี่ย shift bag หวังว่ารอบนี้จะไม่ bug นะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ย กูเล่นแล้ว bug ระเบิดเลย ไปครับถังขยะเนาะ โอ้นี่ก็ถังขยะเหมือนกันนะ เฮ้มีอะไรอีก ไปครับ I love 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 Goodbye symptom Can go up your cruise Gonna get your crew and know why I another thing you need to see to be your side ที่สุดท้ายแล้วนะครับ ว้าวชิ้นสุดท้ายแล้ว น่ากลัวจริงๆเลย พูดของกูวะเนี่ย อ่ะทิ้ง มันหมดแล้วไม่ใช่หรอ Collect chip egg and bottle and soda can and throw them in the trash เนี่ย kitchen กูทำหมดแล้วนะบักอีกแล้วเหรอ ดูอยู่ห้องนอน ห้องนอนอีกเหรอ กูจะได้เริ่มเกมไหม ถ้ากูยังต้อง ว่า I cannot คือทุกคนมันหมดแล้ว กูตามองไม่ดีมั้ง ขอตรวจเลยนะ อาจจะมีอยู่ในห้องนี้ปะ ให้เดา แบบเราสวิตช์ไฟอยู่ไหนอะแม่เจ้า มืดขนาดนี้ ให้ใครมองวะ ไม่มีนะครับห้องนี้ ห้องน้ำเหรอ ขยะอยู่ไหน ผมจะเก็บไปขาย เงิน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  เฮ้ย ทำไมเกมนี้มันไม่มีขยะวะ อ๋อผมเห็นแล้ว โหแม่เจ้า ใครจะไปมองออกวะ เล็กแค่เนี้ย โอ้ย ให้มดมองเหอะ ออกจริงๆ กูไม่ทิ้งไว้แค่นี้ก็ อุ้ยใครเคาะประตูมา อ้าว เฮ้ยแดสวัสดีจ้า เด็กใหม่ ฉันจะมาสวัสดีนะ ฉันมา say hello ใช่ ฉันเข้ามาที่นี่ ใช่ ฉันมาที่นี่เมื่อวาน ฉันกำลังทำทุกอย่างโอเค เออ โอ้ ที่นี่เนี่ย มันต้องแบบทำอยู่นานๆได้ชินนะ แต่ในที่สุดก็คุณก็จะแบบว่าอยู่ได้นะครับ อันนี้ผมแปลลวกๆนะฮะ มันแปลว่าอะไรวะ อ๋อ ไม่มีอะไร ก็ไม่มีใครอยู่นานเลยอะ ก็ฉันมีแผนว่าฉันจะอยู่ ฉันไม่ได้จะหนีออกไปซะหน่อย เออ อะไรวะ มันมีอะไรแปลกๆอยู่ที่นี่กันเหรอ ดูที่ท้าต่อไป unpack the box near the shelf นะครับ ก็คือมา unpack ของกันนะ บ้านใหม่ของเรา อพาร์ตเมนต์ใหม่ อพาร์ตเมนต์ใหม่ของเรา ถ้าสักวันหนึ่งเราได้มีตังค์แล้วไปอยู่อพาร์ตเมนต์ของตัวเองนะ บอกเลย วันนั้นก็ต้องมาทำแบบนี้นะฮะ ไป แพ็คของ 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 แล้วไงต่อ หมดแล้วนี่ มีเหรอ หมดแล้ว ตลกปะเนี่ย บักอีกแล้วเหรอ โอ้ย กูไม่บอกกับเกมที่ทำแท้ใน shelf แล้วนะ อีเวนต์ อ๋อ ตกอยู่อันนี้ได้ไงวะ โอ้ย เริ่มมาเคาะประตูดิอีเวน กูจะจัดของ คำถามอย่างรวด คำถามเร็วๆ อะไรวะ Have you ever เขา คุณเคยนับประตูไหมในตอนในอพาร์ตเมนต์ ทำไมต้องขอนับด้วยวะ ไม่มีหรอก แค่บางครั้งบางคนเนี่ยเขาลืมนะครับว่ามันมีประตูในบ้านกี่ประตู แล้วกูจะไปลืมแล้วมันเป็นปัญหาอะไรวะ กูอยากรู้จริงๆ จะพูดอะไรอ่ะ ต้องการพูดอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร มันมี ถ้ามีรู้สึกอะไรแปลกๆก็อย่าไปสนใจมัน เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเริ่มมาเคาะประตูกูอีดำ พูดไม่ได้ ไอเนี่ยแม่งเพื่อนบ้านแม่ง เอาตลอด กูอย่างงงเคาะประตูตลอด Fix the light in the room เมื่อกี้ผมขอโทษนะครับ ผมไม่ได้จะไม่เหยียดผิวนะ แค่อารมณ์มันขึ้น Fix the light in the living อ๋อใช่ ต้องไปซ่อม แล้วซ่อมยังไงอะ Hello Dirty clothes Dirty clothes อ๋อเนี่ย ไป ใส่เข้าไป Yeah รอให้มันเสร็จ <sighs> ขออะไรนักหนา กูเริ่มหงุดหงิดแล้ว คุณเคยฝันถึงตัวเองไหม แต่ว่าไม่ใช่ตัวเอง เป็นอะไรเดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวต้องการอะไร ต้องการดีลอะไร ฉันแค่สงสัยเฉย ไม่เคยรู้สึกหรอ อะไรที่มันเอาออกไปจากกูไอ้เหี้ยอะไรที่มันแปลกๆอะอย่ามาพูด ใช่ได้ได้ ถ้ามีอะไรก็ อะไร if something else take อะ ถ้ามีอะไรบางอย่างไม่สนใจตัวนาย ฉันก็ไม่สามารถจะช่วยได้นะ แค่อย่ามายุ่งกับกู ตกใจจริง เหี้ยตกใจจริง แล้วไอ้เหี้ยเพื่อนบ้านอยู่ข้างหน้าห้อง มัน jumpscare อย่างงี้นะ ตลก คือมึงมันถามแปลกๆแทนที่บอกว่าโอ้มีผีนะไม่ช่วยไม่ให้ช่วยไหม กูคนนี้กูหงุดหงิดเพื่อนบ้านมากกว่าผีแต่เมื่อกี้อีก Make yourself a street using the interaction on the fish door Fish door ทำอาหารเนาะ สเต็กนะครับ โอ้ย ปิดปิดปิด ใส่เข้าไป 40 วิเลยเหรอ มาแล้ว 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 เอ้ยเคส มีอะไร ที่แบบว่าหอมๆอยู่นั้นปะ สเต็ก โอ้ ดี ฉันขอต้องการหนึ่งอันนะวะ ไม่ จะขอนิดเดียวนะ ฉันไม่ได้กินอะไรเลย เออ ไม่เป็นไร โอเค งั้นฉันจะไปเก็บ ฉันจะไปจับสองอย่างแล้วกันนะ Make some steak โอเค KSO ทุกคนรู้จักปะ KSO นี่เขาเป็น สตรีมเมอร์ไอดอลอันดับหนึ่งของผมเลยนะฮะ ถ้าคุณยังไม่รู้ แบบตลกอะ <laughs> ดูแล้วตลก ผมเลยเริ่มเกมกินอินดี้ผีเลย เพราะตอนแรกผมไม่รู้ว่ามันสนุกขนาดนี้เว้ย โอเค กูต้องวางบนจานที่กูวางบนถังขยะ ถ้าทุกคนมีคำติชมอะไรก็พูดมาได้นะ แบบผม racist อะไรเงี้ย พี่ทำไมพี่ racist จังเลยอะ อุ้ย พี่ racist จังเลยอะ แล้วกูจะแดกยังไงเนี่ย โอ้ไม่เจ้า แม่เจ้า แม่เจ้า ทำไมกัน ทำไมกูสับไม่ได้ กูหยิบมีดมาที่ห้าแล้ว หรือว่าต้องปิ้งใหม่ โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย ใส่จาน อ๋อ อ๋อ กูต้องมีผักด้วย โอ้ my god กูนึกว่ากินอะไรแค่อันเดียว โอเค get ไป ชึบ นี่ แล้วไง แล้วไงนะ ใส่เลยปะ สับแล้วก็ใส่เออ นี่อะไรเนี่ย หญ้าแบบหน้าบ้านกูเหรอ มันดูไม่น่ากินเลยวะ สเปซเพื่อกิน ผมชอบเป็นคนเดินกินครับเลยชอบไปตลาด เดินจึ๊มจึ๊ม จึ๊ม จึ๊ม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  ใครมารับ ฮัลโหล อาหารมื้อเดิม รูทีนเดิม ไม่รู้สึกบางอย่างแปลกๆหรอ ใครเนี่ย ใครบางคนที่ ใครบางคนที่ อะไรวะ What you don't Who sim what you don't เห็นอะไรที่คุณไม่เคยทำ ไม่รู้เหมือนกัน เห็นอะไร ก็ลูปที่คุณติดอยู่ ลูปอะไร ก็ที่มันเหมือนเดิมๆ ตอนจบ จบยังไง ฉันจะจำได้ตอนที่มันสายไปแล้ว ก็น่าเราติดอยู่ในลูป แต่ว่าทำไมวะ กูก็มีความสุขดี Go to the bedroom และ shower bathroom ไม่ใช่ bed <laughs> จบแล้ว โดนด่าแล้วว่าเป็นบ้านนอก พี่ไม่พูดผิดอ่ะ พี่ไม่ได้อ่านว่า bedroom นะ มันอ่านว่า bathroom พี่บ้านนอกเหรอ พี่ไม่มีการศึกษา ปิดนะครับ แล้วก็ไปนอน ต้องมีดำโผล่มา นั่นไง ไม่ได้ racist นะครับ แต่ผี กูเรียกผีกันนะครับ ไม่ได้ racist ไม่ได้ racist จริงๆ ก็ผีมันหน้าตาอย่างนั้นนะ Turn off the shower and go to the bedroom โอ้ยไม่มีคนมาน็อกประตูอะไรนักหนา ไม่มีคนน็อกอีก คน jumpscare ข้างหลังเนี่ย กูเริ่มกลัว Turn off the shower and go to sleep กูจะนอนอีเวนให้กูนอน ขอร้อง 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 เออ เลิกเคาะประตู ได้ไหม โอ้ย เลิกแบบมายุ่งกับกู จนกว่าว่า โอ้โห bad ending คุณไปนอนไม่ได้เช็คบ้านเลย แล้วก็บ้าน แล้วก็เพื่อนบ้านของคุณโจมตีคุณตอนหลับ เอ้า อ๋อ เพื่อนบ้านคนนั้นเหรอ โอเคเลย แค่นะฮะ นี่ก็คืออีก ending หนึ่งนะฮะ ซึ่งโอเคกูไม่เล่นละ